มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอรักหมามาก แล้วก็เธอก็เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งนะ ชื่อโจนะ เป็นหมาที่ฉลาดแสนรู้ แล้วก็เชื่องนะ สุภาพนะ มันรักเธอมากนะ แล้วก็ซื่อสัตย์ ไม่เคยอยู่ห่างจากตัวเธอเกินสองศอกเลย เวลานอนเนี่ยก็นอนอยู่บนเตียงเดียวกับเธอ เรียกว่าผูกพันกันมาก เวลาเธอไปไหนนี่เขาก็รออยู่นะ อยู่หน้าบ้าน พอเห็นเธอก็วิ่งนะไปให้เธอกอด แต่ต่อมาเนี่ยโจก็ล้มหายตายจากไป เธอก็เศร้ามากนะ เคยมีเพื่อนถามเธอว่าเนี่ย ไม่เอาหมาตัวอื่นมาเลี้ยงล่ะ เธอบอกว่าเนี่ย ไม่มีใจจะเลี้ยงหมาตัวอื่นอีกแล้ว ไม่มีหมาตัวไหนเนี่ยที่จะมาแทนที่โจได้ และนับแต่นั้นมาเธอก็ไม่เลี้ยงหมาตัวไหนอีกเลยนะ เป็นเวลาหลายปี วันหนึ่งเพื่อนไปเยี่ยมเธอที่บ้าน แล้วก็ชวนกันเดินเล่นนะ บ้านเธออยู่ใกล้ๆชายหาดนะ ก็ทั้งสองก็เดินไปที่ชายหาด เดินไปไม่ทันไรนี่ก็จะมีหมา ตัวนั้นตัวนี้มาหาเธอ มาคลอเคลียกับเธอ หลายตัวก็เป็นหมาจรจัด ไม่มีเจ้าของ ก็มานัวเนียกับเธอ ด้วยความดีใจ เธอก็ลูบหัวหมาเหล่านั้นเนี่ยด้วยความรัก แล้วก็เอาขนมให้หมาเหล่านี้กินเนี่ย เตรียมมา พอรู้ว่าเนี่ยออกมาแล้วนี่ก็ต้องมีต้องเจอหมาพวกนี้แหละ เพื่อนก็เลยชวนคุยกับเธอเรื่องหมานะ แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ย ตอนที่ฉันมีโจอยู่เนี่ย ในโลกนี้มีหมาอยู่สองชนิด คือหมาของฉัน กับหมาตัวอื่นๆ แต่พอไม่มีโจแล้วเนี่ย ปรากฏว่าหมาทุกตัวเนี่ยเป็นหมาของฉัน เมื่อเธอพูดดีนะคิดดีมากเลย แล้วมันเป็นสัจธรรมด้วยนะ ตราบใดที่ยังมีของเราเนี่ย มันก็มีของคนอื่น แต่พอสละ ไม่มีของเรา ของทั้งหมดนี้ก็กลายเป็นของเรา สำหรับผู้หญิงคนนี้เนี่ยหมาทุกตัวในโลกนี้เป็นของเธอนะ แต่ก่อนเธอไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะเธอคิดว่าเนี่ยโจ นะ ฉันมีหมาอยู่สองมันมีหมาอยู่สองชนิดคือโจนะกับหมาตัวอื่นแต่ตอนนี้ไม่มีหมาตัวอื่นแล้วมีแต่หมาของฉัน อันนี้เรียกว่า เมื่อ สละ นะ หรือเมื่อสูญเสียเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือการได้นะ ได้ เสียกับได้นี่ไม่ได้แยกจากกันนะ คนที่เสียเป็นนี่เขาจะได้ อะไรดีๆกลับมา ผู้หญิงคนนี้เสียโจไปนะแต่ว่าได้หมาทั้งโลกนะมาเป็นของเธอ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอก็รักหมาเหมือนกันนะ เลี้ยงหมาอยู่สี่ตัวนะ น่ารักทั้งนั้นเลย ทุกวันเธอก็จะมาพาหมาทั้งสี่ตัวนี้ไปเดินเล่น มันขี้มันเยี่ยวไงก็ต้องดูแลรับผิดชอบ เวลาป่วยก็พาไปโรงพยาบาล ถ้าป่วยหนักเธอก็อยู่ใกล้ ลูกของเธอ นะ นอนค้างไม่ได้ก็มาเยี่ยมทุกวันวันละ หลายชั่วโมงเป็นเพื่อน ถ้าไม่ป่วยนี่ก็ ว่างๆก็ไปสปานะไป อาบน้ำ เธอไปไหนก็พาไปเที่ยว นะ ยกเว้นตอนไปทำงานนะก็ให้ลูกของเธอสี่ตัวนี้อยู่บ้าน แต่เธอก็ อยากจะกลับมาเจอลูกนะ ดีใจที่ได้เจอลูกทุกเย็น แต่แล้วเนี่ยนะ ลูกของเธอเนี่ย ก็ค่อยๆล้มตายไปทีละตัวทีละตัวเพราะว่า ป่วย บางตัวก็อายุมากนะ จนกระทั่งไม่เหลือเลย เพื่อนๆก็คิดว่าเนี่ยเธอคงจะเศร้ามาก นะคงจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะว่าลูกของเธอทั้งนั้น แต่ก็เพราะว่าเธอก็ไม่ค่อยได้เศร้าเท่าไหร่นะ สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ เพื่อนสงสัยก็เลยถามว่าทำไมเธอไม่เห็นเศร้าเลย เธอก็บอกว่าเศร้าอยู่นะ แต่ว่า ฉันก็มองว่าเนี่ย ตอนที่มีลูกสี่ตัวอยู่เนี่ย ฉันชอบผู้ชายคนหนึ่งนะแล้วเขาก็ชอบฉัน เขาขอแต่งงานกับฉัน แต่ว่าเขาไม่ชอบหมา นะ ฉันก็เลยเลือกที่จะ อยู่กับหมา นะ ใจก็รักเขานะแต่ว่าแต่งงานด้วยกันไม่ได้ แต่พอลูกสี่ตัวนี้นะ ตายจากไปแล้ว ก็เป็นโอกาสนะที่ ฉันจะได้แต่งงานกับเขาสักที พูดง่ายสำหรับเธอเนี่ยนะ มันไม่ได้ เป็นการเสียล้วนๆนะ มันก็มีการได้ เสียลูกนะแต่ว่าได้คนรักมา อยู่ด้วยกันที่บ้าน อันนี้ก็ทำให้เธอเนี่ยไม่เศร้าโศกเสียใจมาก เพราะว่ารู้จักเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือว่ามองว่าเนี่ย ในเสียเนี่ยมันมีได้ จริงถ้าเรามองดีๆนะทุกครั้งที่เสียเนี่ยมันมีการได้เสมอ เช่นเดียวกันนะเมื่อเราสละ เราก็ได้ เราสละความสบายเพื่อช่วยผู้อื่นมีความสุข เราก็พลอยได้ความสุขไปด้วย นะ เราสละเงินเพื่อช่วยผู้ที่ทุกข์ยาก สิ่งที่ได้กลับมาคือความอิ่มเอมใจ นะหรือว่าความรู้สึกภาคภูมิใจนะที่เห็นคนอื่นก็มีความสุข พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวอย่างนะของผู้ที่ สละทุกอย่าง สละโอกาสที่ได้เป็นพระจักรพรรดินะแต่สุดท้ายก็ได้เป็นจักรพรรดิราชนะ เป็นผู้ที่เรียกว่า มีอำนาจเหนือจิตใจของผู้คน เรียกว่าทั้งโลกเลยก็ว่าได้ พวกนี้สละโลกนะ แต่ไม่ใช่แค่อยู่เหนือโลกเท่านั้นนะ แต่สุดท้ายโลกทั้งโลกก็มาสยบยอมอยู่นะ ใต้ฝ่าบาทของพระองค์ ไม่ได้สยบยอมเพราะอำนาจนะ หรืออาวุธนะ แต่ว่าสยบยอมด้วยความศรัทธา ยิ่งสละนะ ก็กลับได้ นะ คนที่ สละโลกนะสละทรัพย์สิน อย่างพระจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ท่านสละจริงๆนะ บอกว่า ท่านกลับรู้สึกร่ำรวยนะ เพราะว่า มีทุกอย่าง ไม่มีความรู้สึกพร่อง ฉะนั้นเวลา เราปล่อยเราวางเราสละเนี่ย เราจะได้กลับคืนมา และสิ่งที่ได้มาเนี่ยนะมัน มากกว่าสิ่งที่สละไปสิ เช่นเดียวกันนะความสูญเสียเนี่ย ถ้าเรารู้จักมองเนี่ย นะ มันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนได้ จึงบอกว่าเนี่ย เสียเนี่ย ในเสียมันมีได้นะ เสียหมาหนึ่งตัวนะแต่ว่าได้หมาทั้งโลก หรือว่า หมาเสียไปนะแต่ว่าได้คนรักได้ชีวิตใหม่ ในเวลาเราเจอความสูญเสียเนี่ยนะ อย่ามัวแต่เศร้าโศกนะลองมองดูให้ดีๆนะ เราได้หลายๆอย่าง อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า และยิ่งถ้าเราวางใจเป็นเนี่ยสิ่งที่ได้มานี่มันคุ้มมากนะ มันเปลี่ยนมุมมองมันเปลี่ยนทัศนคติมันเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เอาละก็เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวผลยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านพระขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า มานุภาเวนะ แห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ